หนึ่งสองสาม
<laughs>
กระพริบตา มีการกระพริบ
ตลกทำไม
โควิดโควิด เดี๋ยวมันเข้าตา
โอ้ยเดี๋ยวตามมาสิ เอาหน้ากากออกดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อยหัวแล้ว โอ้ย
<laughs>
โอ้พอแล้วมั้ง โอ้ยเมื่อยหัวเมื่อยหัว
น่ารักไหม โอ้ น่ารักจังเลยวันนี้ อย่าลืมครับติดตามชมนะครับสุเคชั่นครับว่างโควิด ฉีดยาได้เพิ่งได้เข็มเดียวนะครับ สิบเก้า ตุลาก็เข็มสองนะครับ แอตตา เอตตาครับ โอ้ ตาตา
โอ้ผลพวง ผลพวงจากฉีดฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย โอ้ชักกระตุกเหรอ
จะกระตุกครับ
พอพอ